เชฟไก่ดูดนิ้ว สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ววันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชหมูหยองครับ ทำแบบง่ายๆครับผมวัตถุดิบของเราก็มีดังนี้ครับ มีไม้พายถุงครับมีด ปังปอนและก็หมูหยองของเราครับและก็ เทปอ่ะ อันนี้ครับ แล้วก็ น้ำสลัดของเราครับ นี่ครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจน้ำสลัดเราก็มีขายนะครับนี่ครับดูเข้ามาดูใกล้ๆครับ น้ำสลัดของเราอร่อยมากครับ นี่ครับ เราขายเพียงกิโลละ150เท่านั้นเองนะครับผมสนใจสั่งซื้อได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปครับผมนี่ครับอร่อยมากครับ เราทำขายเป็นอาชีพเลยครับผม ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเชิญได้นะครับ โดยไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยนะครับของเรา ทำไม่มีวัตถุกันเสียครับสามารถเก็บได้ถึง 10-15 วันได้เลยนะครับเพื่อนๆดูอุณหภูมิปกติครับโดย ไม่ต้อง อย่าให้โดนแดดแต่ก็ไม่ให้ อย่าไป แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ <laughs> อย่าไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ครับเรามาลงมือทำกันเลยครับผม มีเหมือนการเสียเวลาครับเพื่อนๆนี่ครับปังปอนของเรามาครับ เราก็ใส่น้ำสลัดสูตรเข้มข้นของเราได้เลยนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะมากครับเพื่อนๆถ้าใส่เยอะมากไม่อร่อยครับใส่ให้พอดีพองามพอครับ ใส่เยอะมันจะกินไม่อร่อยครับขนมปังเราใส่ให้มันเต็มแผ่นนะครับใส่เต็มแผ่นแต่ว่าอย่าใส่เยอะครับ ใส่พอดีพอครับผม นี่ครับ เราป้ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็ จะใส่หยองของเราเลยครับหมูหยองครับใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะครับ นี่ครับ ทำง่ายๆ สามารถไปทำกินทำขายอะไรเลยครับผม นี่ครับ ผมจะบอกวิธีการห่อด้วยนะครับลืมพูด <laughs> ลืมครับ จะบอกวิธีการห่อแบบง่ายๆด้วยครับ ดูจบแล้วไปทำขายได้เลยนะเนี่ย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เราควรสไลด์ขอบออกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะให้ดูน่ากินมากขึ้นครับ เวลาเราจะปาดเราควรดูก่อนนะครับ ว่าเราจะปาดไปทางไหนดี ทางที่เราป้ายน้ำนะครับ ถ้าเราป้ายด้านยาวมาฝั่งนี้เราก็ต้องปาดไปฝั่งนี้ครับ เราป้ายด้านยาวมาฝั่งนี้เราควรปาดฝั่งนี้ครับแซนด์วิชเราจะได้ดูน่ากินครับผม นี่ครับ ปาดเลยครับผม ไม่ต้องจับกดแรงนะครับสไลด์มีดไปแบบนี้พอครับเพื่อน ถ้ากดแรงเดี๋ยว ขนมปังจะเสียรูปครับ นี่ครับโอ้ อ๋อไปไม่ขาดอันนี้ครับ ขนมปัง เฮ้ยแซนด์วิชหมูหยองครับ เดี๋ยวผมจะ มาห่อให้ดูเลยนะครับผม ห่อแบบง่ายๆเองครับ เดี๋ยวทำความสะอาดโต๊ะก่อน เราถุงมาเลยครับนี่ครับ วิธีการห่อครับ ห่อแบบง่ายๆครับผม เราได้ถุงมาแล้วเราก็ มายัดใส่เลยครับผม นะครับแซนด์วิชเราจะได้ออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้รับประทานง่ายๆครับ ใส่ถุงยัดเข้าไปเลยครับผม ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ยัดใส่ถุงให้มันแน่นๆนะครับ รูปทรงจะได้สวยๆเวลาเราห่อมันจะได้เป็นสีสามเหลี่ยมครับ มาดูวิธีการห่อครับเลยครับเพื่อนๆวิธีการพับถุงครับ นี่ครับอันอื่นเราก็เอามือข้างนี้ลูบถุงลงไปเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็พับเลยครับผม ใช้นิ้วเนี่ยครับนิ้วของเรานิ้วชี้นี่ครับลูบลงไปแล้วก็เอานิ้วชี้นิ้วโป้งจับตรงนี้นิดนึงครับจับตรงนี้แล้วก็เอานิ้วชี้นี้แบะ ปัดมาทางนี้แล้วก็มือฝั่งนี้ครับ ซ้าย 3-4 นิ้วนี้ครับจับมาแบบนี้ลูบให้มันเข้า นี้หน่อยนะครับปัดมานี้ครับนี่ครับ ดึงเทปใส่ติดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จับตรงนี้ครับพับขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆง่ายไหมครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมแซนด์วิชของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับได้ออกมาเป็นแซนด์วิชหมูหยองครับผม <laughs> เนี่ย แล้วเราก็ เดี๋ยวผมจะทำให้อีกดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะห่อให้ดูอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ครับ ดันใช้มืออย่างนี้ครับ ดันเข้าไปครับ นี่ครับเดี๋ยวก็เราก็ทำเหมือนเดิมครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บครับนี่ครับ อย่างนี้ดึงมาเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ เสร็จแล้วครับแซนด์วิชหมูหยองของเรา นี่ครับทำแบบง่ายๆครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว สวัสดีครับ